สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kanya Chinoiu ลำดับที่ 87 เลขรหัสประจำตัวนักศึกษา 101 ค่ะ วันนี้นะคะจะมาสรุปบทที่ 13 เรื่องการส่งเสริมการตลาดค่ะ การส่งเสริมการตลาดนะคะ ความหมายของการส่งเสริมการตลาด ก็คือกระบวนการทางด้านการสื่อสารการตลาดระหว่างผู้ซื้อผู้ขายและก็ผู้เกี่ยวข้องกับกระบวนการซื้อค่ะ เพื่อให้ข้อมูลชักจูงใจแล้วก็ตอกย้ำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แล้วก็ตรายี่ห้อ รวมทั้งเพื่อทำให้เกิดอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงความเชื่อ ทัศนคติ ความรู้สึก แล้วก็พฤติกรรมของผู้บริโภคหรือว่ากลุ่มเป้าหมายค่ะ ซึ่งเครื่องมือหลักๆที่ใช้ในการสื่อสารก็จะมีอยู่ 5 กลุ่มหลักๆค่ะ จะมีชื่อเรียกว่าส่วนผสมการสื่อสารการตลาด ซึ่งประกอบด้วย 1 การโฆษณา เป็นการสื่อสารผ่านสื่อสาธารณะ ซึ่งจะทำให้เกิดแรงจูงใจในการซื้อ แล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยเห็นสินค้าของเรามากขึ้นค่ะ แต่ว่าเจ้าของแบรนด์เนี่ยจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในส่วนของการโฆษณานี้ค่ะ 2 การส่งเสริมการขาย เป็นการกระตุ้นให้กลุ่มเป้าหมายเปลี่ยนพฤติกรรม ทำการตัดสินใจซื้อสินค้าหรือว่าบริการในระยะเวลาที่เร็วขึ้นค่ะ และซื้อในปริมาณที่มากขึ้น ซึ่งจะทำให้ เราเนี่ยได้ขายสินค้ามากขึ้น ซึ่งจะมีการกำหนดระยะเวลาไว้แน่นอนในการซื้อค่ะ แล้วก็ตัวอย่างเช่น การลดราคาหรือว่าการแจกสินค้าตัวอย่าง การแลกซื้อของแถมค่ะ 3 การประชาสัมพันธ์ เป็นการสื่อสารการตลาดที่มุ่งสร้างภาพพจน์ แล้วก็ทัศนคติที่ดีต่อองค์กรค่ะ ซึ่งเชื่อกันว่านะคะ ถ้าเกิดว่าแบรนด์เนี่ยมีภาพพจน์ที่ดีเนี่ย ผู้บริโภคก็จะมีแนวโน้มที่จะซื้อสินค้ามากขึ้นค่ะ 4 การตลาดทางตรงค่ะ เป็นการสื่อสารไปยังกลุ่มเป้าหมายโดยเฉพาะ โดยมีช่องทางให้กลุ่มเป้าหมายเนี่ยสามารถติดต่อแล้วก็สื่อสารกลับมายังแบรนด์ได้โดยตรงค่ะ แล้วก็สามารถสอบถามและก็สั่งซื้อกับแบรนด์ได้โดยตรง 5 กิจกรรมพิเศษทางการตลาดค่ะ เป็นการจัดกิจกรรมทางการตลาดให้สอดคล้องกับสถานการณ์พิเศษ กระตุ้นให้คนส่วนใหญ่เนี่ยเกิดความสนใจ เช่น บริษัทคอลเกต ปาล์มโอลีฟค่ะ สนับสนุนการจัดการประกวดนางสาวไทยค่ะ ต่อไปหัวข้อต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการเลือกกลยุทธ์ผลักและดึงค่ะ กลยุทธ์ผลักนะคะ เป็นกลยุทธ์ที่ใช้เครื่องมือในการส่งเสริมการตลาด ดันสินค้าผ่านคนกลางให้คนกลางเนี่ยผลักดันสินค้าไปยังผู้บริโภคค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การให้ส่วนลดปริมาณ เป็นพิเศษแก่ร้านค้า เมื่อคนกลางได้ผลประโยชน์จากการขายสินค้ามากขึ้น พ่อค้าส่งก็จะถูกชักจูงให้ร้านค้าปลีกสั่งสินค้านั้นในปริมาณที่มากขึ้นค่ะ และเมื่อร้านค้าปลีกสั่งสินค้าปริมาณมากขึ้น ก็ย่อมจูงใจให้ลูกค้าเนี่ยซื้อสินค้าแบรนด์นั้นมากขึ้นกว่ายี่ห้ออื่นๆด้วยค่ะ ต่อไปกลยุทธ์ดึงค่ะ เป็นการกระตุ้นให้ผู้บริโภคเกิดความต้องการสินค้านั้นๆ เมื่อผู้บริโภคถามหาสินค้านั้นๆจากร้านค้าปลีกทางร้านค้าเนี่ยก็จะเพิ่มปริมาณการสั่งซื้อจากร้านค้าส่งค่ะ และร้านค้าส่งก็จะสั่งสินค้ากับผู้ผลิตมากขึ้น หัวข้อต่อไปค่ะ ปัจจัยที่ต้องคำนึงถึงในการส่งเสริมการตลาด การส่งเสริมการตลาดนะคะ เป็นการสื่อสารกับคนจำนวนมากค่ะ หากมีข้อผิดพลาดแล้วก็ ผลกระทบที่ตามมาเนี่ยก็จะรวดเร็วแล้วก็รุนแรงมากค่ะ อาจทำให้องค์กรเนี่ยเสียภาพพจน์จึงต้องใช้ความระมัดระวังมาก โดยปัจจัยที่ควรคำนึงถึงค่ะ ก็คือ 1 ระเบียบข้อบังคับและกฎหมายค่ะ ตัวอย่างเช่น การโฆษณาอาหารและยาและเครื่องสำอางทางสื่อสาธารณะเนี่ยต้องได้รับการอนุญาตจากสำนักงานอาหารและยาหรือว่าอย.ก่อนค่ะ 2. วัฒนธรรมและประเพณีค่ะ การจัดกิจกรรมในบางลักษณะนะคะอาจถูกวิพากษ์วิจารณ์โดยสาธารณชนหรือว่าคนกลุ่มอื่น ว่าขัดข้องกับวัฒนธรรมไทยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น รายการโชว์รายการหนึ่งของไทยนะคะ ได้จัดกิจกรรมให้ผู้แข่งขันเนี่ยเข้าไปแข่งขันกันในตู้กระจกที่มีธนบัตรอยู่ในตู้จำนวนมากค่ะ แล้วก็พ่นลมให้ธนบัตรเนี่ยปลิวขึ้นสู่อากาศ แล้วถ้าผู้แข่งขันเนี่ยสามารถคว้าเงินกลางอากาศได้มากเท่าไหร่เนี่ยก็จะสามารถนำเงินนั้นเนี่ยกลับบ้านไปได้เลยค่ะ แต่ว่าพอรายการนี้ถูกฉายออกมานะคะ คนเนี่ยก็ได้วิพากษ์วิจารณ์กันว่าเวลาแข่งขันในตู้เนี่ยมีผู้แข่งจำนวนมากทำให้บางคนเนี่ยอาจเผลอเหยียบธนบัตรที่มีรูปในหลวง ซึ่งเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมค่ะทำให้ทางผู้จัดเนี่ยต้องออกมาขอโทษ แล้วก็เปลี่ยนจากการใส่ธนบัตรเนี่ยเป็นการเปลี่ยนเป็นใช้ กระดาษสีแทนค่ะ 3. จริยธรรมและความรับผิดชอบต่อสังคม ยกตัวอย่างเช่น การจัดรายการส่งเสริมการขายโดยแจ้งข้อมูลค่าของรางวัลสูงกว่าความเป็นจริงมากๆค่ะทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้าใจผิด หรือว่าการอวดอ้างสรรพสินค้า ว่าเป็นยารักษาโรคต่างๆ เพื่อหลีกเลี่ยงต่อการ ต่อระเบียบของอย.ที่ไม่อนุญาตให้โฆษณาค่ะ หัวข้อต่อไปค่ะ การสื่อสารการตลาดแบบครบวงจร การตลาดแบบครบวงจรนะคะ มีความหมายคล้ายคลึงกับการตลาด การส่งเสริมการตลาดค่ะ แต่ว่าโดยที่ใช้เครื่องมือเหมือนกันค่ะ ก็คือการส่งเสริมการตลาด การประชาสัมพันธ์ การจัดเหตุการณ์พิเศษ การตลาดทางตรง ซึ่งการสื่อสารทางการตลาดนะคะ แบบครบวงจรเนี่ยเป็นกระบวนการที่เน้นการผสมผสานเครื่องมือการส่งเสริมการตลาดต่างๆ ให้ส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันและกันค่ะ ซึ่งมีหลักการสำคัญสำคัญเนี่ยดังนี้เลยค่ะ คือ 1 เป็นกระบวนการ คือมีการวางแผน มีการดำเนินงาน แล้วก็ควบคุมเป็นระยะระยะค่ะ 2 เป็นการสื่อสารเพื่อจูงใจ 3 เป็นกระบวนการระยะยาวแล้วก็ต่อเนื่องค่ะ 4 เป้าหมายเน้นที่การเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภคไปในทิศทางที่ต้องการค่ะ 5 เน้นวิธีการที่หลากหลายในการสื่อสารตรายี่ห้อ เช่น ดัชมิลค่ะ ต้องการให้กลุ่มวัยรุ่นชื่นชอบในตรายี่ห้อ ก็จะใช้โฆษณาโดยดาราวัยรุ่นเป็นผู้แสดงค่ะ แล้วก็จัดการสถานการณ์พิเศษด้วยการประกวด Dutchy Boy และ Dutchy Girl ค่ะ ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอแล้วก็สรุปบทที่ 13 เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ